เคยได้ยินเรื่องขบวนการ IO ป่วนสังคมไหม เขาว่ากันว่ามันคือทฤษฎีสมคบคิดที่กำลังกัดกินสังคมเราอยู่เงียบๆ แก๊งนี้แหละ ตัวป่วน ปล่อยข่าวปลอม สร้างความแตกแยก แล้วใครอยู่เบื้องหลัง ไม่มีใครรู้ นี่เธอ เชื่อเรื่อง IO นั่นไหม เสียงเพื่อนกระซิบถาม ไม่รู้สิ แต่ช่วงนี้ข่าวแปลกๆ เยอะจริง ฉันตอบกลับอย่างลังเล คิดดูดิ ข่าวลือแปลกๆ ที่โผล่มาทุกวัน การโจมตีกันบนโลกออนไลน์ มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ มันอาจจะเป็นฝีมือของคนกลุ่มหนึ่งที่ต้องการควบคุมความคิดของเรา แต่หลักฐานล่ะ ไม่มีใครมีหลักฐานชัดเจน มันเลยกลายเป็นแค่ทฤษฎีสมคบคิดที่วนเวียนอยู่ในหัวใครหลายๆ คน ระวังไว้ให้ดี อย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆ ตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อนแชร์ เพราะบางทีเราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการ IO โดยไม่รู้ตัว แชร์คลิปนี้เตือนเพื่อน